ครับ ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ พยายามปรับปรุง ไม่มีคลื่นเสียง เข้ามาแทรกซ้อน นะครับ เข้ามาแทรกนั่นแหละครับ ก็พยายามซื้ออุปกรณ์ นะครับ นี่นะครับเหมือนดังที่เห็นนี่นะครับ ใช้อยู่ทดลอง แล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ปรับปรุงให้มีเสียงที่มีคุณภาพ ภาพคมชัด เสียงคมชัด นะครับ วิดีโอเราจะได้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์จากเรานะครับ ก็ หาวิธีการ หาอุปกรณ์เสริมเพิ่มเติมแต่งกันไปเรื่อยๆครับ เพื่อจะให้คนได้ยินได้ฟัง อย่างชัดเจนทุกครั้งไปนะครับต่อจากนี้ไป ครับ หวังว่า จะนำสิ่งดีๆให้กับ ผู้ชมผู้ฟังได้ นะครับ อย่างต่อเนื่องนะครับ ปรับปรุงไปเรื่อยครับ อันไหนไม่ดีเราก็ปรับปรุงให้มันดีขึ้น แล้วก็หาวิธีทางแก้ไขทำคลิปของเราให้ ดูแล้วสะอาดหูสะอาดตาฟังเสียงคมชัดนะครับ เสียงแทรกไม่มีอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ ตัวผมเองก็พยายามเต็มที่ ครับก็ณเวลานี้ก็ผ่านการตั้งค่ามาหมดแล้วก็ ทำวิดีโอที่มีคุณภาพมีประสิทธิภาพ ลงโพสต์ลงไปนะครับ ทั้งคลิปสั้นคลิปยาว นะครับ เพื่อ แสดงถึงว่าช่องของเราทำการปรับปรุง ให้ดียิ่งขึ้นครับผมครับ ก็ประมาณนี้แล้วครับ ก็ทุกคลิปก็จะเล่าเหตุการณ์ที่ผ่านมาที่ประสบพบเจอนะครับ การทำคลิปที่ เรียกว่าอะไรครับ คลิปที่ด้อยคุณภาพ ก็ยอดวิวก็ไม่ปัง แล้วก็ เป็นคลิปที่มีคุณภาพต่ำ ครับมันก็ส่งผลต่อช่องของเรา ทำให้ถูกปิดกั้นถูก ปิดค่าการมองเห็นทั้งที่เราลงคลิปไปก็ ประสิทธิภาพไม่มี นะครับ ก็จึงส่งผลไปที่ช่องของเราด้วย ผมเองก็พยายามปรับปรุงตรงนี้ ไปเรื่อยๆครับ จนเป็นที่น่าพอใจทั้งแต่ตัวเราและก็เพื่อนด้วย ที่รับชมรับฟัง ครับ ก็ พยายามอย่างถึงที่สุด นะครับ เพื่อให้ มีรายได้เกิดขึ้นกับ ช่องของเรา อย่างมีคุณภาพนะครับเนาะครับ หากคลิปนี้ มีประโยชน์ต่อ ผู้ชมผู้ฟังก็ฝากกด ตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบพระคุณอย่างสูงครับ